ดวงเฮงหยิบจับรับโชคใหญ่ครับเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับกลุ่ม5เลขนี้นะต้องถือได้ว่าดวงของคุณนะครับ จะมีโอกาสนะและมีข่าวดีๆ ในช่วงวันที่1กันยายน 2565 มีใครบ้างครับติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับการ วิเคราะห์นะครับแล้วก็ผูกดวงโดยใช้วิชาโหรทายหนูนะ ซึ่งเป็นวิชาโบราณเลย นะครับตั้งแต่สมัย เรียกได้ว่า เก่าก่อนมาหลายร้อยปีนะฮะวันนี้เราก็จะมานะครับเช็คแล้วก็เอามานะครับทำนายทายทัก นะครับอย่างนี้ดีกว่านะเป็นการนายจับคล้ายๆกับเรื่องของยามนะฮะแต่ว่าเป็น วิชาอีกหนึ่งวิชานะฮะเป็นการทำนายแบบภาพกว้างนะไม่ได้เจาะจง นะใครนะครับโดยพร้อมด้วยสีโชคดีและเลขโชคดีเอาเป็นแนวทางนะครับเรามาเข้าคำทำนายการพยากรณ์กันได้เลยครับ ผูกดวงมาเรียบร้อยครับวิชาโหรทายหนูมาแล้วครับอยู่ในช่วงนะครับวันที่1กันยายน 2565 นะครับก็ เวลา 15:45 น.นะโดยประมาณก็ลัคนานะครับในดวงโหรทายหนูนี่คือลัคนาธนูนะ นะครับอยู่ในยามนะฮะ ยามเรียกว่ายามเสาร์นะฮะต้องบอกว่าวันนั้นนะครับก็จะมีนะครับคนที่มีโอกาสที่จะมีลุ้นโชคใหญ่นะฮะดังต่อไปนี้นะครับคนที่ลงท้ายด้วยเลข4ครับ นะครับใครที่ลงท้ายด้วยเลข4ครับต้องบอกว่าดวงของคุณจะมีโชคนะครับมีโอกาสปังแล้วนะครับเพราะดาวเลข4หรือดาวพุธนี่นะครับใน โหรทายหนูนะอยู่ในเรือนกดุมภะครับนั่นแสดงว่า คนที่ลงท้ายด้วยเลข4ก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคมีเงินทองเข้ามาหยิบจับอะไรก็เฮงก็ปัง นะครับสื่อนำโชคครับดาวพุธนะฮะมาจากดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะคืองานไง งานไปตกเงินแปลว่าเงินของคุณจะได้จากงาน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ใครเปลี่ยนงานย้ายงานคุณจะเฮงนะคุณจะได้เงิน เดือนหรือรายได้ที่ตามเป้า ในสิ่งที่คุณเรียกนะครับช่วงนี้เขาเรียกว่างานทำให้เงินเกิดขึ้นเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูพิจารณาดูนะ นะครับ ออฟฟิศของคุณนะครับลองดูเลขที่นะครับห้องนะหรือใครค้าขายก็ดูล็อก ดูทำเลนะก็จะทำให้คุณมีโอกาสได้ลุ้นในเรื่องของโชคแม้กระทั่งครับเลขรหัส มา ประจำตัวพนักงานนะนะครับก็ลองดูเลขท้าย3ตัวแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศสำนักงาน นะฮะก็เอาลองมา กลับหน้ากลับหลังพลิกซ้ายพลิกขวาดูนะ นะครับตรงนี้แล้วก็ทำความสะอาด ห้องที่ทำงานให้สะอาดอย่ารก นะครับรกแปลว่าเงินคุณก็จะวุ่นวายไงจะไม่เข้ามือ นะครับผมของเลขโชคดีนะครับได้แก่เลข431ครับสีโชคดีครับคือสีเขียวนะสีชมพูและก็สีแดงครับเอาโอกาสครับไปทำบุญนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารนะดาวพุธเด่นนะครับก็ต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมบอกไปบริจาคหนังสือสวดมนต์นะฮะตรงนี้นะครับจะได้เสริมดวงชะตา นะครับแล้วก็หาโอกาสไปไหว้พระนะครับปางอุ้มบาทนะครับตามวัดตามสถานที่ต่างๆพัดเขาเรียกว่าพระประจำวันพุธเนี่ยครับกลางวัน นะครับจะได้เรียกว่า จะมีอะไรเข้ามาเด็ดๆก็ขออธิษฐานเลยนะครับผม ใครที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข8นะดวงของคุณก็จะเกิดโอกาส โชคโอกาสรับทรัพย์นะเรียกว่าราศีเถ้าแก่จับ <laughs> เพราะในดวงยามโหรไทยหนูครับเลข8นี่นะครับไปอยู่ในเรือนลาภะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะมันแปลว่าดวงคุณก็จะได้โชคอย่างราชา นะเรียกได้ว่าดวงของคนที่ลงท้ายด้วยเลข8เนี่ยจะปังละนะฮะตำแหน่งราชาโชคเนี่ยนะครับต้องบอกว่าโชคใหญ่นะ ไม่ได้เล็กๆนะครับมันจะมีโชคใหญ่แล้วก็ เลข8เนี่ยดูจาก ความเข้มแข็งของดวงดาวนะครับ คุณครับในดวงยามครับดาวราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะครับสหชะแปลว่าการเดินทางการติดต่อการสื่อสารหรือแม้แต่แปลคำว่าเพื่อนว่าเพื่อน นะครับเพื่อนดาวหูเนี่ยก็คือเพื่อนต่างประเทศ นะครับเพื่อนต่างประเทศจะให้โชคให้ลาภคุณ ใครที่มีเพื่อนลูกครึ่งลูกเสี้ยวนะก็ลองมองดูนะก็ขอ ดูเลขท้ายบัตรประชาชนเขาหน่อยนะครับหรือขอปีพศเกิดก็ได้ถ้า อยากจะได้ในเรื่องของลาภลอยนะครับหรือวันเดือนปีเกิดนะครับตรงนี้อายุของเขา นะครับเพราะว่าดวงของคุณเนี่ยจะถูกโฉลกกับเพื่อนไง นะครับต่อต้องเน้นนะว่าเป็นเพื่อนต่างประเทศนะครับเลข8เนี่ยหมายถึง ดาวที่เกี่ยวข้องกับเอเชีย โดยเฉพาะเน้นลงรายละเอียดนะ คนจีนญี่ปุ่นเกาหลีอันเนี้ยจะทำให้คุณเนี่ย ทำให้คุณโชคดีนะครับเป็นตัว lucky number lucky in game <laughs> นะครับผมของเลขโชคดีฮะเลข8เลข5เลข4ครับสีนำโชคนะครับคือสีดำนะสีส้มแล้วก็สีเขียวครับ หาโอกาสครับไปทำบุญเสริมดวงนะดาวราหูเนี่ยคือเลข8ก็หาโอกาสไปไหว้พระราหูหรือท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นมงคลนะฮะบันดาลโชคโภคทรัพย์ให้กับคนที่ลงท้ายด้วยเลข8ครับ และสำหรับคนที่ลงท้าย เลข7นะบัตรประชาชนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าดวงของคุณก็ จะเข้าวินแล้วนะ <laughs> นะครับจะขึ้นแท่นนะครับในเรื่องของ โอกาสในเรื่องของโชคลาภ นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยคือเลข7เนี่ยนะครับ ในดวงโหนไทยหนูอยู่ในเรือนลาภะร่วมกับดาวราหูนะเป็นคู่มิตรใหญ่แปลว่าดวงคุณเนี่ยต้องมีอะไรใหญ่ๆ big surprise นะครับประกอบกับดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนะลัคนาธนู ก็แปลว่าเงินไปตกลาภแปลว่าเงินจะให้ลาภนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงช่วงนี้ครับช่วงต้นเดือนนะครับก็มีสิทธิ์นะที่จะมีโอกาสที่จะเรื่องของลาภลอยนะครับเรื่องของโชคใครที่ชอบเสี่ยงชอบลุ้นนะชอบวัดใจเล่นใหญ่ก็ ลองดูเป็นแนวทาง นะครับ เลข7กับเลข8เนี่ยครับดาวเสาร์กับดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะนะฮะและดาวเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะ มาตรฐานดาวค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็เป็นคู่มิตรเนี่ยแหม มันน่าสนมันเลขสวย <laughs> นะฮะ นะครับแล้วก็ซื้อนำโชคได้แก่ เกี่ยวข้องกับเรื่อง เงินเงินทองทองบัญชี book bank เอกสาร นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปดูนะ book bank หรือสมุดบัญชีของคุณนะเลขท้าย3ตัว นะครับธนาคารที่จะทำให้คุณมีโอกาสได้ลุ้นนะธนาคารสีม่วงเลขโชคดีครับได้แก่เลข7เลข8เลข9ครับสีโชคดีครับคือสีม่วงนะฮะสีดำนะครับแล้วก็สีเทา นะครับผมด้วยเลข6นะฮะต้องบอกว่าดวงของคุณก็มีโอกาสน่าจับตามองในเรื่องของ โชคลาภนะครับเพราะดาวศุกร์ครับโคจรนะครับได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีในดวงยามโถนไทยหนูนะ ฮะอยู่ในเรือนอริครับแปลว่าดวงคุณจะมีโชคจากสัตว์เลี้ยงไงสื่อนำโชคของคุณก็ดูสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับดาวศุกร์เนี่ยนะครับเป็นสื่อนำโชคที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงสวยๆงามๆ จะให้โชคคุณนะฮะก็ไปลองพิจารณาดูนะครับว่าคุณซื้อมาในราคาเท่าไหร่น้ำหนักของ สัตว์เลี้ยงของคุณหนักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเขาจะให้โชคให้ลาภและอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ คนที่ลงท้ายด้วยเลข6เนี่ยคุณจะได้โชคจากศัตรูนะหรือคนที่เกลียดคุณนะคนที่ไม่ชอบคุณนะหรือนะฮะ คุณที่ดูข่าวที่เป็นกระแสประเด็นดราม่า นะครับที่มันมีภาพลบภาพดราม่าภาพดินทาก็ลองไปดูตัวเลขของเขานะ ในกระแสโซเชียลต่างๆเนี่ยนะครับ นะฮะวันเดือนปีเกิดของเขานะครับตรงนี้ดูมาแกะดูนะก็อาจจะทำให้คุณได้มีรางวัลใหญ่ติดไม้ติดมือครับสำหรับเลขโชคดีครับคือเลข6เลข9เลข1ครับ สีโชคดีครับคือสีฟ้านะฮะสีเทาแล้วก็สีแดงนะฮะ หาโอกาสครับไปทำบุญเสริมดวงเสริมความปังครับดาวศุกร์เนี่ยคือเลข6เนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับอาหารการกินไงก็เช่นลงทานครับหรือ บริจาคอาหารนะครับขนมให้เด็กผู้ยากไร้เด็กกำพร้าคนจรจัดสุนัขจรจัดอะไรประมาณนี้ทำเลยครับจะได้เป็นการเร่งโชคเร่งดวงคุณ นั่นเองครับ คนที่นะฮะ ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลข2ครับแห่งดวงยามครับได้ตำแหน่งเทวีโชคนะ <laughs> เรียกได้ว่าดวงของคุณเนี่ยนะครับที่ลงท้ายด้วยเลข2ถือว่ายืนหนึ่งนะ ยังปังอยู่ยังแน่นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะในช่วงต้นเดือนคุณก็ยังมีโอกาสและมีสิทธิ์ที่จะ ได้โชคใหญ่ๆเข้ามานะครับ แล้วก็ดาวจันทร์ครับโคจรอยู่เรือนพันธุนะพันธุแปลว่าครอบครัวแปลว่าที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยบ่งบอกเลยนะคุณจะได้โชคจากผู้หญิงที่คนในครอบครัว นะครับเราก็ลองดูนะอายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดนะคนในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงที่อายุเยอะเช่นแม่ป้ายายนะครับ ตรงนี้นะก็ลองแกะดูแล้วลองพิจารณาดู ในเรื่องของตัวเลขที่ใครที่ชอบเล่นนะชอบลุ้นเนี่ยก็ที่ผมบอกไปก็พิจารณาดู นะครับแล้วก็พันธุนี่แปลว่าบ้านนะฮะเลขที่บ้านก็ลองดูซะเลขที่รถก็ลองดูทะเบียนมอเตอร์ไซค์ก็ลองดูนะครับแล้วก็ในเรือน ที่ดาวจันทร์อยู่เนี่ยดาวเรือนพันธุนะครับในเรือนนั้นเป็นเรือนของคนราศีมีนนะ มีดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นเกษตรเรือนในเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุก็แปลว่าห้องพระ นะฮะ พันธุมีดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรเรือนในแปลว่าห้องพระ เพราะฉะนั้นห้องพระของคุณเนี่ยช่วงนี้นะครับ สื่อนำโชคคุณหาโอกาสเลยนะไปอธิษฐานหรือไหว้พระ ห้องของคุณนั่นแหละและอธิษฐาน จะได้มีโชคไงแล้วก็ ดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนพฤหัสเป็นผู้หญิง นะครับจะให้โชคให้ลาภคุณ นะครับก็ลองดูนะครับเยอะแยะเลยครับเช่นเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิมนะฮะ นะฮะต้องเป็นพระโพธิสัตว์นะ <laughs> นะครับเพราะว่า ดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนพฤหัสเนี่ยต้องเป็นพระไง นะครับตรงนี้ก็ ลองไปขออธิษฐานดู ส่วนเลขโชคดีครับคือเลข2เลข5เลข4นะครับและก็สีโชคดีครับคือสีเหลืองนะฮะสีส้มแล้วก็สีเขียวครับพบแล้วนะกับคำทำนายทายทักเช็คดวงผู้โชคดีจะมีเลขโชคดี นะครับดวงจะดีเฮงปังด้วยนะครับก็นะครับ อย่าลืมนะกดติดตามกดหัวใจนะกดแชร์ให้พี่หมอเป็นกำลังใจด้วยจะได้ทำคลิปดีๆนะครับเช็คดวงของคนผู้โชคดีมีโชคใน โอกาสต่อไป นะครับก่อนจากกันครับพี่หมอขออวยพรทุกๆคนครับ ขอให้ดวงคุณในช่วงวันที่1นะครับกันยายนทุกๆคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้นะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับมีวาจาเป็นทรัพย์มีรอยยิ้มเป็นโชคลาภมีหน้าตาเป็นเสน่หามีรูปกายเป็นโภคทรัพย์นะฮะณสิวังพรหมามะอาอุครับเฮงปังดังรวยกันทุกๆคนครับวันนี้พี่หมอต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ